ผมนาย Shorty Bluejova กับ Idle Town Master เกมมือถือแนวสร้างเมืองชิลๆกราฟิกสไตล์พิกเซลน่ารักน่ารัก แต่ดันมีระบบไปปล้นเมืองชาวบ้านเขาเฉย ซึ่งเกมนี้เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ พูดตรงๆเลยว่าผมไปเห็นในโฆษณาแล้วน่าเล่นดีก็เลยลองโหลดมาเล่นดูก็ปรากฏว่าก็เพลินดีอยู่เหมือนกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ มาถึงเนี่ยมีรางวัล Idle ให้ด้วยนะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเขาเก็บไว้ให้ได้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ถ้าเกิดอยากปลดล็อกแล้วก็จ่ายตังค์นะจ๊ะ โอเคงั้นก็เคลมไปเลยกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะทีนี้อันเนี้ยคือเป็นเมืองใหม่นะที่ผมเพิ่งแบบว่าจบเมืองที่แล้วมา อันนี้ก็มาเล่นเมืองนี้ต่อเลยครับ ดู Objective ด้านบนนะฮะเขาบอกว่าให้เราไปอัปเกรดเจ้านี่ใช่ไหมถึงเลเวลเท่าไหร่นะ50ป่ะ เนื่องจากว่าผมรับรางวัล Idle มานะครับ ผมก็เลยมีทรัพยากรให้กดใช้ได้ค่อนข้างเยอะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็ rank up ไปเลยแล้วกัน รอเวลา เสร็จแล้ว1 quest ครับผม มี NPC มาพูดคุยด้วยนะครับ อันนี้อาจจะผ่านไปไวๆนะ NPC พูดคุยไม่ค่อยมีอะไรมาก quest ต่อมาเขาให้ไปอัปเกรดฟาร์มนะครับ เวลเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ากดไปให้เต็ม max เลย โอเค เสร็จไปอีก1อันจ้า อันต่อไปหาคนมาให้ถึง4คนก็ต้องมาอัปเกรดบ้านครับ จัดไป เอาล่ะ ต่อมา ให้หาคนงานมาทำงาน 5 คนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานที่ที่เราใช้ในการทำงานก็ยังว่างอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังว่างอีก 3 คน เมื่อกี้เราเพิ่งสร้างกระโจม มันจะมีคนมาทำงานเพิ่ม งั้นก็ใส่เข้าไป แบบนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าไม้ช่วงแรกเราใช้เยอะกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอมีคนเยอะมากขึ้นเดี๋ยวค่อยมาจัดสรรเพิ่มเนาะ พอเราทำ quest ครบทุก quest ด้านบนแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราทำการอัปเกรดเมืองครับ อัปเกรดแล้วมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนมันก็จะมีพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆ มากขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าเราก็ยังคงเล่นอยู่เหมือนเดิมนะ ก็คือทำตามภารกิจด้านบนนะครับอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเวรกรรมแม่ไปกดใช้เพชรซะอย่างนั้นไม่เป็นไร เพิ่มจำนวนคนเข้าไปก่อน โอ้เริ่มไม่พอแล้วเป็นไงครับ ต้องหาหินหาไม้นะครับทั้งที่เราปล่อย idle มาแม่ก็ใช้ทรัพยากรแป๊บเดียวหมดเลยครับ ไม่เป็นไร อัปเกรดไปจนถึงเวล75เอาแค่เท่าที่เขาให้ทำก่อนนะครับ จะได้โบนัสเพิ่มเติมเนาะสร้างสะพาน อันนี้ ใช้ไม้1,800โอเค น่าจะไปทำการขุดแร่ได้แล้วครับ เพราะว่าต้องสร้างสะพานก่อนเนาะ ต่อไปนี่ไงสร้างเหมืองนะครับ แต่ว่าขาดไม้ครับ ขาดเยอะเลยครับผม ถ้าเกิดว่าอยากได้ทรัพยากรเร็วขึ้นมากขึ้นเนี่ย ก็จริงๆแล้วไปดูด้านล่างได้ที่เป็นรูปหมวกนักเวท อารมณ์ประมาณกระชับปองครับ เวลาเราเล่นไปสักพักนึงเนี่ย ไอ้เจ้าแต้มเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา แล้วก็มากดใช้งานได้แบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะสุ่มๆกันไปว่าจะได้อะไรครับผมเนี่ยได้ไม้แล้วเห็นไหม และบางทีก็จะเจอไอเทมแปลกๆแบบนี้ครับ ก็คือให้ไปจู่โจมหมู่บ้านอื่นนั่นเองครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยคือให้เลือกเป้าหมายนะครับ ว่าเราจะทำลายสิ่งก่อสร้างไหน ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะเจอกล่องสมบัตินะครับทำลายบ่อน้ำหมดแล้วกัน ไม่เจออะไรครับผม โอ้โห คนกรีดกันลั่นเลยครับผม แล้วเวลาเราคลิกเนี่ยได้แค่ 20 คลิกเท่านั้นนะครับ โอ้ ไม่เจอเลยอ่ะ อีกอันนึงอะไรดีเนี่ย อันนี้แล้วกัน อ้าว เจอพอดีครับ โชคดีสุดๆ ถ้าเกิดว่าอยากตีเพิ่มเนี่ยดูโฆษณาได้นะ หรือถ้าเกิดอยากตีคูณ2แล้วก็เติมเงินได้นะจ๊ะ แม่ hard sell กันจริงๆ ไม่เอาเอาแค่นี้ ส่วนกล่องที่เราปล้นมาเมื่อกี้นะครับ ให้ดูด้านล่างมันจะมีรูปถุงอยู่ใช่ไหมนั่นแหละในเนี้ยมันจะมีกล่องที่เราปล้นมาเมื่อกี้ครับ ก็มาเปิดได้เลยครับลุ้นๆกันไปว่าจะได้อะไร โอ้ ได้การ์ดนกยูงด้วยนะครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยมันก็จะเป็น item สำหรับการสะสมนะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ดูด้านล่างจะมีแถบการ์ดด้วยเห็นไหมครับเนี่ยแหละถ้าเกิดสะสมครบก็จะได้รับรางวัลกันไปนั่นเองครับ ส่วนต่อมาก็คือด้านขวาล่างเลยครับ เอาไว้ boost คูณ2นะครับ ก็คือได้ของเร็วขึ้น 2 เท่า แต่ว่าต้องดูโฆษณานั่นเองนะครับ หรือเราจะซื้อแบบขาดเลยก็ได้คูณ 2 ตลอดเวลา หรือเราจะซื้อแพ็คลบโฆษณาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราลบโฆษณาปั๊บไอ้พวกที่เราต้องดูโฆษณาทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไม่ต้องดูอีกแล้วใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 575 บาทนะครับผมแหมรวมๆกันแล้วนี่แพงกว่าเกมซื้ออีกนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมสายฟรีเดี๋ยวผมเล่นแบบชิลๆกันแล้วกันครับ ไม่ได้รีบไม่ได้อะไรมากนะครับ ทีนี้บางทีมันจะมีนักดนตรีแวะมาที่หมู่บ้านด้วยนะ เรากดด้านขวาตรงนี้หรือกดตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือดูโฆษณาเหมือนกันนะ เขาจะให้เลือกด้วยว่าเราอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ กล่องปะล่ะหรือว่าอันนี้จะได้ไปเปิดกระชับปองต่อก็แล้วแต่ละกันนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็ดูวิดีโอได้เลย โอเค คราวนี้เรากลับมาที่ quest กันต่อนะครับ ก็คือให้มาสร้างเจ้านี่ใช่ไหม ตอนนี้ก็มีของมากพอที่จะสร้างได้แล้วนะครับ จัดไปรอ 30 วิเนาะ ดู quest ต่อไปซิอัปเกรดเจ้านี่ถึงเลเวล 125 น่าจะอันนี้แหละ 125 เลย โอเค เรียบร้อยครับ แต่ว่าขาดแร่นะครับ เดี๋ยวรอให้แร่เนี่ยเสร็จก่อนแล้วค่อยขุดเพิ่มเติมเนาะ เอาล่ะ quest ต่อไปนะฮะ ก็คือไปอัปเกรดบ้านนะครับผมให้ถึง rank 3แต่ว่ายังอัปเกรดไม่ได้ครับ ขาดทั้งแร่แล้วก็ไม้แปรรูปนะครับ คราวนี้เหมืองแร่เสร็จพอดีครับ เดี๋ยว assign คนงานเข้าไปก่อนเนาะ กด solve ตรงนี้เลยก็ได้เนาะ มันก็สามารถ add คนงานเข้าไปได้เหมือนกัน ใส่เข้าไปเลยครับ ให้มันผลิตเร็วๆครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการเจ้าหนี้เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดมันไปเลยก็แล้วกัน ไม้มีเยอะครับ แต่ว่าอย่างอื่นไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้ โอ้ ต้องรอไม้แผ่นอีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไรรับ quest ด้านบนก่อนนะครับ ดูซินี่ไงกำลังพูดถึงไม้แผ่นนะครับเขาก็ให้ craft ไม้แผ่นพอดีเลยครับผม พอสร้างเสร็จแล้วก็ assign คนงานเข้าไปเหมือนเดิมครับผม ที่นี่ต้องใช้กี่คนเนี่ยโอ้ใช้ตั้งหลายคนนะ แต่ว่าต้องใช้ 2 คนไปอย่างต่ำนะครับ นั่นหมายความว่าผมต้องเริ่มอัปเกรดบ้านแล้วสินะเนี่ย คนงานเริ่มจะไม่พอนะครับ หรือจริงๆเราอาจจะใช้คำสั่งนี้ก็ได้นะ คล้ายๆรูปคนเนี่ย มันก็สามารถที่จะโยกได้ไง อย่างเช่นเฮ้ยตอนนี้ไม้เราเยอะ เราอาจจะโยกมาทำการแบบขุดแร่หรือว่าแปรรูปไม้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ทำได้ง่าย ๆ ตรงนี้เลย โอเค คราวนี้เราก็ผลิตไม้แผ่นได้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไปอัปเกรดอย่างอื่นที่เราติดกันไว้นะครับ ก็คืออัปเกรดบ้านเนาะ จะได้มีคนงานมากขึ้นครับผม แล้วก็อีกอันนึง นี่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 เป็นมินิเกมใช่ไหม สร้างได้ยังอ่ะ ได้แล้วเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งรายการ โอเคสร้างเลยเดี๋ยวรอดูกันว่ามินิเกมที่ว่ามันเล่นยังไงเอาล่ะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับให้ท่านผู้ชมดูด้านล่างครับที่เป็นรูปหมวกที่เราไปเปิดกาชาปองจำได้ไหมคราวนี้ดูด้านล่างอีกรอบหนึ่งก็จะเห็นว่ามันมีมินิเกมขุดแร่อยู่ตรงนี้นะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆเลือกอุปกรณ์ก่อนช่วงแรกก็มีแค่อันนี้แหละแล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะขุดเอาอะไรนะครับแต่ว่ามันจะต้องสว่างสว่างขึ้นมาแบบนี้เท่านั้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้ขุดได้ตรงนี้ขุดได้ นี่ก็ขุดได้ อันนี้มันจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดอยากได้บล็อกนี้ทำไงก็ต้องขุดอันนี้กับขุดอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับมันมีหลายอย่างให้เราขุดอ่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้แล้วกัน เอาทรัพยากรก่อนพวกแร่อัญมณีก็น่าสนใจเหมือนกันนะ โอเคทีนี้หมดแล้วก็ขุดลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะดูว่าด้านล่างมันมีอะไรต่อนะพอนึกภาพออกเนาะไม่ยากครับ โอเคทำเสร็จไปอีก2 quest นะครับรับของกันต่อนะครับแล้วก็ไปอัปเกรดฟาร์มแล้วกันครับเวล75กดค้างกันได้ยาวๆไม้พอปะเนี่ย พออยู่อันนี้ต้องเริ่มใช้ไม้แผ่นกับหินแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็อีก quest หนึ่งอาจจะขึ้นเลเวล3แล้วก็ไปอัปเกรด sawmill ให้ขึ้น rank 3ครับใช้หินเนาะโอเค คราวนี้ก็รอเจ้า2อันนี้เสร็จเราก็จะสามารถอัปเกรดหมู่บ้านขึ้นอีก1ขั้นได้แล้วนะครับเป็นไง หมู่บ้านเราดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายอันที่ยังสร้างไม่ได้เนาะก็ต้องรอ level up กันก่อนเนาะ โอเคในที่สุดผมก็อัปเกรดหมู่บ้านได้แล้วนะครับตอนนี้กลายเป็น small town และหมู่บ้านขนาดเล็กๆนั่นเองครับ พออัปเกรดมาแล้วปุ๊บโอ้โหผ่านไปเลย2 quest แบบนี้ค่อนข้างชอบเลยครับนะต้องไปหาคนงานมาให้ครบ20คนอีกงั้นก็ต้องไปอัปเกรดบ้านเนาะแต่ quest โอเคมีพอดีเลยอัปเกรดบ้านนะครับ จะได้ครบ20คนเนาะ อัปเกรดบ้านเสร็จแล้วก็ผ่านไปอีก1 quest นะครับและ quest นี้ก็จะผ่านไปด้วยเลยเพราะว่าคนงานของเราเนี่ยสามารถจ้างมาทำงานได้เกิน20คนแล้วนะครับเอาไปทำอะไรดีล่ะนี่แล้วกันเนาะตัดไม้นะครับแล้วก็ หินแต่ว่าหินเนี่ยยังเพิ่มจำนวนคนไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวให้ทำงานอื่นไปก่อนนะครับดูซิว่าอันนี้กำลังพูดเลยมีการอัปเกรดเหมืองหรือยังมาพอดีครับแล้วก็ไอ้ที่เรามาทำเมื่อกี้ก็ผ่าน quest เรียบร้อยครับโอเคไปอัปเกรดเหมืองกันนะครับจะได้เร่งการผลิตพวกแร่ต่างๆได้ อัปเกรดเสร็จแล้วก็ผ่านไปอีก1 quest นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าให้หาคนงานให้ถึง32คนนั่นหมายความว่าต้องไปอัปเกรดบ้านกันอีกแล้วครับท่าน แล้วต้องอัปเกรดเยอะด้วยนะเพราะว่ามันต้องการ32คนไงตอนนี้มี27แล้วแล้วก็ต้องอัปเกรดเจ้านี้ขึ้นไปอีก ครบยังโอเคครบเรียบร้อยเนาะ32คนครับส่วน quest ต่อมาเขาให้เราไปเล่นมินิเกมขุดหินนะครับแต่ว่าผมดันเล่นไปหมดแล้วอะก็ต้องรอเวลาให้ item มันงอกออกมาอย่างเดียวเท่านั้นครับไม่ก็ไปซื้อเลยก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนอีก quest หนึ่งข้างๆกันเขาให้มาเปิดกาชาปองก็ค่อนข้างโชคดีครับโอ้เดี๋ยวนะมีให้ดูโฆษณาอีกแล้วแล้วดูรางวัลเดี๋ยวโคตรล่อตาล่อใจเลยถ้าไม่ดูเนี่ย168นะถ้าดูเนี่ย 1,300 กลืนน้ำลายตัวเองแบบเฮ้ย มันล่อให้เราแบบเติมจริงๆอะเนาะ อ้าวอันนี้เราจะได้ของเพิ่มแบบ เอาดูก็ดูวะ <laughs> ของแจกขนาดนี้ Quest ต่อไปครับก็คืออัปเกรด sawmill ให้ถึงเลเวล 180 นะครับ กดค้างไว้ได้เลย เอ้ย อันนี้น่าจะเกิน 180 อ่ะ เอาแค่ 180 ก่อน โอเค จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมีการอัปเกรดความสามารถด้วยนะ ก็คือต้องไปขุดแร่มาก่อนหาเจ้านี้ให้ครบ 10 ก้อนก่อนนะครับ เราจะเพิ่มความสามารถของการผลิตต่างๆได้ คือสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันจะมีด้านล่างอยู่แล้วเห็นไหมนั่นแหละอย่าลืมไปขุดหินขุดอะไรมาเพิ่มเติมด้วยกันละกันเนาะ แล้ว quest ต่อไปของผมก็คือให้ไปขุดไอ้สีม่วงๆไอ้หินเมื่อกี้นั่นแหละอีก 5 อันนะครับ แสดงว่าผมยังทำไม่ได้ โอเค quest ต่อไปก็คือให้อัปเกรดเจ้านี้ขึ้นเลเวล 4ก็ท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วเนาะคือเกมเนี้ยมันเล่นเพลินมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ต้องรอเวลานี่คือแบบเพลินสุดๆ แต่ก็เข้าใจอะเนาะว่ามันเป็นเกมฟรีอะผู้พัฒนาเขาก็ต้องหารายได้อะไรสักทางหนึ่งอะเนาะ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่เสียงกับเรื่องของการล็อกอินผ่านทาง Google Play เท่านั้น ซึ่งตัวเกมเขาเปิดไว้อัตโนมัติอยู่แล้วครับ